นบ่ ดูสิ วัยรุ่นสองคนสองหนุ่มทำ เมื่อช่างใหญ่พักแล้วให้วัยรุ่นทำเปิดโอกาสให้วัยรุ่นวันนี้ซื้อสกรู สีดำหมดเป็นร้อย ใช้เปลืองมากเพราะว่ายิ่งเข้าไป อืม อืม อืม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  อืม อืมเอาบาดนี้ยิง มากให้แล้ว อย่าเตะเข้าไป อย่าเตะเข้าไปหรือเตะออก <laughs> ขอโทษ <laughs> เตะช่วยหรือเตะออกเลย เออเอา นี่แหละเขาเอิ้นว่าตัวช่วยหรือตัววุ่น อ่า
ก็คนมันเก่งกับเตอร์กับเตอร์
ผู้เตี้ยบอกงาเพิ่นเอิ้นไปบอกงาว่าเขายังพอได้มาเพิ่นว่าตอนจอดรถนะ เฮ้ยว่าบ่แม่นเขามาหายาแล้วบ่เห็นยาแล้วเมื่อบ่วะ
มาแต่สิบสาม
บ่ ยายาย่านซุมโตบ่เห็นล่ะเมื่อหั่นนะ สิเมื่อหยังก็เฮ็ดผ้าเลยวะ อืม ไม่ต้องเมื่อ
ก็คนมันเก่ง นี่นะโซลีอีกแหละ
อันคน
อืม
อะไร
โซลีอืออาเลย
มือใดไอ้ป๊อปอันบ่ได้ เขาเว้นไอ้ป๊อปตัดหญ้าได้หรือยัง
ต้องขอการเด็ก
บ่
อาที่หลัง
ไอ้ป๊อปตัดหญ้าได้หรือยัง
ได้
หึ
ได้
อืม เพราะว่าเฮาใส่สองเครื่อง เอาเครื่องปูเตี้ยน้ำเครื่องหนึ่งเครื่อง เครื่องอันเครื่องของอันปังปอนยังอยู่บ่
นั่งสองเครื่อง
เออ เอาเอาสองเครื่องเลยก็ได้สัก
ที่จะเป็นบ่
สามเครื่องคิงตัดเป็นบ่
อันนี้ครับ
เออ ใส่สามเครื่องข้าวเดียว
ยังไม่อยากเลือกแต่ยาบ้าน
ประมาณ ประมาณครึ่งมือน่าสิเบาบางไปบ่แล้วก็ได้
เมื่อไหร่ได้เครื่องนึงหน่อย
ฮะ
ได้เครื่องกล้วย
อะไรก็
ได้เครื่องมันไหล
อัน เครื่องสวนเฮาเด้ตั้งแต่เอาตัดแต่หม่องเฮาล้อมรั้วไว้เด้ลูก
ได้
เนาะ มันสิเฮ็ดง่ายอยู่เพราะว่าทางนั้นก็ป่าไผ่เด้มันก็บ่มีหญ้า
อืม ยากอยู่เด้ บ่ถึก ใส่หมด ถึงตัวจริง ห้าสิบสิบนี่วะ ถึงแล้วเนาะ มันสูงกว่า
พูดเสียงเพิ่นดังขึ้นดังขึ้นนะพญาเติ้น แอนคิงดอมว่าห้องน้อยโพดว่าติลูก โตบ่เคยไปอยู่กรุงเทพลูกเอ้ยคันไปอยู่กรุงเทพห้องซ้ำนี่เนี่ยรู้แล้วได้นี่สองพันนี่ ซ้ำนี่นะ
เอาผมก็ไปอยากไปที่ต่างประเทศ
เอาย่าเว้าให้ฟัง ย่าเคยไปเรียนกรุงเทพพุ่นเด้ แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิย่าไปเซาอยู่
คิงดอมอยู่คฤหาสน์
เออเคย
อันนี้คือว่าไงเลย
เออถือว่าใหญ่เด้นี่ห้องอยู่กรุงเทพนี่เซาซ้ำนี่เขาอยู่สี่คนพุ่นเด้
นี่เด็กที่เรา ที่เรา
คิง ซ้ำนี่เขาอยู่สี่คนพุ่นเด้ห้องน้อยๆซ้ำนี่ลูก ย่าย่าไปเซาเรียนหนังสือน่ะอยู่สองคนกับเพื่อนอัน อยู่อันทุ่งฝนคุณจวนใจ ขมิ้นเขียวเซากันหารกันพลพัน ว่าไดสันลูก ห้องน้ำมีห้องเดียวร่วมกันบัดนี้ห้องนอนน่ะสี่ห้องปูเตี้ย อันต้องจอบเบิ่งว่าผู้ใดอาบเศร้าเสียงเสียงน้ำเศร้าไหลล่ะไปอาบ ใส่ห้องน้ำร่วมกันแล้วก็ขันไผขันมัน โยแผ่นใหญ่แบบนี้เป็นตาแล้วไว้เนาะวืบวืบวืบเอาเอาตั้งขึ้นซะก่อนอย่าเฝ้าคอมพิวเอาคือบ่กวาดไปลูกสัน ปังปอนกวาดต่อไปแม่เดี๋ยวตั้งอันแผ่นต่อไปดอก เอาไฟไปกวาดเอาตีนกวาดมันสิออกลือ อืมวางลูกเอาไฟกวาดออกก่อน
มึงถึงมึงถึง มันเอาออกแน่มันนี่
เออ เออ ไม่บรรทัด
ตกปงเปงปงปัง
อืม อืมเอาเอาได้บ่บ่กวด กันเจ็บได้ก็เอา
เป็นวันบุญสุด
บ่มีหยังบ่ติ <laughs> อืม
ดังเข้ามา ดังเข้ามา เออ
เออ อืม ส่งสกูยิงไปให้ปู เออกวาดไปไว้ลูกละคิงอันนั้น
เอาบอลยิงเอาบอล
ปอนไปยิง ยิง <laughs> กำลังเก็บอาวุธ <laughs> กระสุน กระสุนสีดำๆให้ปูครึ่งไว้ทอดันไว้เออ เออเป็นตาแล้วไว้เว้ยแบบนี้
ดิสอง
โอ้ยยาสิใหญ่พัดลมมาใกล้ๆ
ดิสองใช่ ดิสองเลย ไปดิสอง เอากว่า
อืมคือคือคือ อันมองหันได้ตัดบ่แผ่นนั้นเอาขึ้นเลยเลยบ่ปูเตี้ยลือได้ตัดบ่ อีกแผ่นต่อไป
สามแผ่นเด
สามแผ่นเต็มเอ้าเหมาะ ปีน
เยอะเออ
ระวังระวังมันหัก อืมเออ เลื่อนตัวนี้ยับมาอีกบ่ลูกเลื่อนมาบ่แผ่นอันนี้มาบ่ เลื่อนแผ่นอันนี้มาไหมไอ้ก่อน เลื่อนแผ่นอันนี้ยับมาพี่มีป่ะ เออ เลื่อนแผ่นอันนี้ยับมาอีกบ่แผ่นบอร์ดอันนี้ยับมาอีกบ่ เขาได้บ่ เลื่อนแผ่นอันนี้มาไหม อืมเลื่อนแผ่นอันนี้ยับมาพร้อม
อะไรมา
แผ่นอันนี้เด้ยับมาบ่ อืม
ยัง
อืม ลืมเบิ่ง
แกกัน
อ๋อมันติดกันอ๋อยากเข้าใจแล้ว สาเหตุที่ได้เข้าแบบนี้มันติดกันอยู่ เพียเพียเพียนี่อันนึงเพียเพีย ยิง โอ้ข้าวเดียวสามแผ่นเต็มปึ๊บ โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้ความจริงแล้วบ้านเขียวเหนียวซับเนาะโอเค บ๊ายบาย